เรา ดา ดา ดา
โอ้ย ครับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวมัดผมให้พี่ไม้ก่อน
ไม่
พี่ไม้ร้อน
ตกตกดู
อ๋อฮัลโหลพะนะ <laughs> ได้ไหมมาโหลว่าสัน
ยี่ยี่ยี่ ดู
โอ้ยเจ้าโหลยังไปร้องเพลงไปร้องเพลงกับพี่กันพี่เติ้ลไป
ไปเจอ ยังไม่ได้เปิดเพลงเลย
เออเดี๋ยวให้พี่กันเปิดให้ก็ได้
ดู
ไปบอกพี่กันเปิดเพลงให้หน่อยน้องกรจะร้อง
ก็ ร้อง อังโฟนด้วย ร้อง ร้อง
ร้องเพลงไหมลูก
ร้องไหมเพลง
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> เต้นทำไมยังไม่มีเพลงเลย
เห็นไหมมันตก
อืม
โอ้ย
ไปเสร็จแล้วลูกไป สวยแล้ว
คุยกูจะบี
<laughs>